อาจารย์ท่านให้เป็นผู้กล่าวธรรมะเกี่ยวกับเรื่องการอบอบรมจิตคืออบรมกรรมฐานต <c oughs> ามจริงกรรมฐานใครจะฟังหรืออบรมหรือไม่ก็ตามเรามีกรรมฐานประจำตัวกันอยู่แล้วทุกคน ผมผลเล็บฟันหนังเป็นต้นเป็นสรรมมาฐานผ้านักบวชทั้งหลายก่อนที่จะได้คลองผ้ากีบวนเป็นบัพระพิเทศษพระอุปชยยะอก็ให้เรียนสมมาฐานผ้ารมมฐานผ้า,รรา,าคือกรรมฐานอันเป็นเข้าเป็นมูดเป็นกรรมฐานเบื้องต้น นักบวชทุกท่านทุกองจะต้องพิจารณาให้แตก <c oughs> มีคำกล่าวของโครบาอาจารย์บางท่านกล่าวไว้ว่านักบวชต้องพิจารณากรรมฐานผ้าให้แตกต้องพยายามตีเส้นผมให้แตกให้ละเอียดพวกขับรถแท็กอร์ เขายังสามารถกดกลนไถ่โเขาสูงจดท้องฟ้าให้ลากเป็นลากคองได้ถ้าหากนักบวชตีผมเส้นเดียวไม่แตกจะไม่โง่กว่าคนขับรถแท็กทอร์หรือนี่มีเป็นคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งเปล่าวเป็นคติเตือนใจในเวลาท่านสอนลูกศิษย์ของท่าน ดังนั้นกรรมฐานห้าด่จึงเป็นเรื่องสำคัญทำไมหนอพระอุปัชฌายะจึงให้เรียนกรรมฐานห้าก่อนอื่นนอกจากจะให้เรียนให้จําได้แล้วยังสอนให้พิจารณาให้เห็นเป็นของปฏิปุร้เกลียดโสโก ที่ท่านให้ทำเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่าเครื่องหมายของความสวยความงามหรือความไม่สวยไม่งามของคนเรานั้นอยู่ที่ผมขนและฟันหนังผมขนและฟันหนังนี่แหละเป็นสิ่งที่ชาวโลกเขาอวดกันใครมีผมงามเขาก็เรียกว่าคนงาม มีขนงามเขาก็เรียกว่าคนงามมีเล็บงามเขาก็เรียกว่าคนงามมีฟันงามเขาเรียกว่าคนงามมีผิวงามเขาก็เรียกว่าคนงามคือมีหนังงามถ้าหากทุกสิ่งทุกอย่างดังที่กล่าวมานั้นเรามองเห็นด้วยตาแล้วรู้สึกว่าเป็นของไม่สวยไม่งาม เป็นของที่ริ้วที่เร่ความสำนัดจินดีหรือความพอใจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเช่นอย่างคนที่มีผิวหนังเป็นที่ปลาเป็นโรคเรื้อนหรือเป็นบาดแผลต่างๆไม่มีใครชอบนอกจากจะไม่ชอบแล้วเรายัางไม่อยากเข้าไปนั่งใกล้เพราะมันสกปรก ดังนั้นความสวยความงามอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ปิดหูปิดตาปิดตาให้สาธุชนผู้ทุชนหมกมุ่นอยู่กับความสวยความงามเมื่อไปจิดอยู่กับความสวยความงามแล้วก็เป็นอุปสรรคแก่การปฏิบัติธรรม ดังนั้นท่านจึงสอนให้พิจารณากรรม,มาฐานผ้าให้เห็นเป็นของปฏิปูณน,น่าเกลียดโสโครกไม่สวยไม่งามเพื่อเปิดประตูด่านแรกเข้าไปมองธรรมะส่วนละเอียดภายในจิตไม่เช่นนั้นถ้าเรายังติดความสวยความงามอยู่ ็ไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นธรรมะอันละเอียดท่านเป็นของจริงภายในจิตของเราเพราะฉะนั้นกรรมาฐานห้าจึงเป็นสิ่งสำคัญมากคนเราจะติดกันรักกันหลงกันก็อยู่ในสิ่งห้าอย่างนี้เท่านั้นาหากเราพิจารณาสิ่งทั้งห้านี้ให้เห็นเป็นของปฏิปูณไม่สวยไม่งาม ไม่แต่เพียงความนึกคิดจิตใจรู้ซึ่งเห็นจริงลงไปว่าไม่สวยไม่งามจริงๆเราก็จะได้ปรองปัญญาเห็นความจริงว่าร่างกายเป็นของปฏิกูลเต็มไปด้วของเน่าเปื่อยผุพังเป็นของหน้าเกลียดโโศกเป็นอย่างดิน่นเป็นโอบายสำหรับขจัด ราคะความกำหนัดจินดีซึ่งจะเกิดขึ้นคลุ่มลงจิตใจที่เลศตัวใดจะมีอิทธิพลเหมือนอย่างราคะไม่ดีการปฏิบัติทำถ้าราคะความกำหนัดจินดีเข้ามาเล่นงานแล้วนักปฏิบัติทั้งหลายย่อมเสียท่ากันทุกองคพระเนนที่บวชอยู่ในวัด บวจูได้ไม่ตลอดชีวิตเพราะอะไรเพราะราคะตัวเดียวดังนั้นประตูด่านแรกที่เราจะต้องรณนนลโลต่อสู้กันยังเอาเป็นเอาตายก็คือการขจัดราคะความกำหนัดจินดีแม้จะเป็นไปได้ชั่วขณะหนึ่งก็ตามก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะส่งเสริมและสนับสนุน โอมจิตให้ก้าวหน้าไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะตามความเป็นจริงอันนี้คือเหตุผลที่ท่านสอนให้พิจารณากรรมฐา,านห้านี้พูดถึงเรื่องการภาวนาการภาวนาหมายความว่าการปบการรมหรือการบ่มนิสัย การพ่อคูณการสะสมคุณงามความดีมีโอบายวิธีหลายอย่างที่เราจะพึงยึดเป็นหลักปฏิบัติแม้ว่าโอบายวิธีนั้นๆจะมีมากมายสับเพียงใดก็ตามจุดมุ่งของการภาวนาเพื่อให้จิตสงบตั้งมั่นลงเป็นสมาธิ สร้างสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นเป็นพลังงานของจิตสามารถที่จะเป็นเจตสิตนุนเนื่องติตให้ดำเนินไปสู่ความรู้ความเห็นในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเมื่อกล่าวถึงหลักการใหญ่ๆที่พอจะนำมากล่าเพื่อเป็นเครื่องกระดับสติปัญญาของท่านผู้ฟัง โทษถึงเรื่องภาวนาหรือกรรมฐานหัวข้อใหญ่มีอยู่สองอย่างคือสมถะกรรมฐานกรรมฐานเป็นอุบายสงบใจวิปัสนากรรมฐานกรรมฐานเป็นอุบายเรืองปัญญาคือให้เกิดปัญญานั่นเองทำว่าสมถะกรรมฐานก็ดีวิปัสนากรรมฐานก็ดี เป็นแต่เพียงชื่อของวิธีการเป็นจุดเริ่มของการปฏิบัติด้วยกันทั้งสองอย่างซึ่งไม่ได้หมายความว่าผู้จะเจริญวิปัสสนาต้องทำสมาธิให้เกิดขึ้นก่อนหรือทำจิตให้ได้สมาธิได้ทานสี่หรือทานอะไรก็แล้วแต่แล้วจึงจะเจริญวิปัสสนาไม่ได้หมายความอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นการเข้าใจจิตของนักปฏิบัติความจริงทั้งสองอย่างเป็นแต่ชื่อวิธีการเป็นอุบายวิธีปฏิบัติเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิด้วยกันทั้งนั้นผู้มาปฏิบัติด้วยการบริกรรมภาวนาพุทโธยกยนอกองหนอสัมมาอารหังเป็นต้น หรือใครจะบริกรรมภาวนาอย่างอื่นซึ่งสุดแท้แต่อารมณ์หรือบริกรรมนั้นๆจะเหมาะกับจริตนิสัยของตนบริกรรมภาวนาเพื่อให้จิตสงบมุ่งหมายเพื่อขจัดนิวรธาคือการมาฉันพรคยาบาทจินามิธะอุทธจักขุกุจัต,จตเป็นวิธีการที่จะทำจิตให้สงบ ส่วนวิธีวิปัสสนานั้นหมายถึงการปฏิบัติโดยไม่ต้องบริกรรมภาวนาหรือท่องคาถาบทใดบทหนึ่งพอเริ่มต้นแล้วเราหาเรื่องมาพิจารณาเช่นจะพิจารณาว่าโรคไม่เที่ยงโรคเป็นทุก์โรคเป็นอนัตตาเวทนาไม่เที่ยงเวทนาเป็นทุก์ เวทนาเป็นอนัตตาสัญญาไม่เที่ยงสัญญาเป็นทุกข์สัญญาเป็นอนัตตาสังขารความปรุงแต่งของจิตไม่เที่ยงสังขารความปรุงแต่งของจิตเป็นทุกข์สังขารความปรุงแต่งของจิตเป็นอนัตตาคือไม่เป็นตัวของตัวเวียญาณความรู้แจ้ง ในทางทวารคุหกคือตาหูจมูกลิ้นายและใจอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสผ่านเข้ามาเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเป็นทุกข์เป็นของเป็นอนัตตาพิจารณาย้อนกลับไปกลับมาจนจิตเกิดความต้องตัวในการพิจรารณา แล้วทำให้ให้ใหใหจิตเปิดมีวิตกวิจารปีติสุขและเอกัคตาสงบลงเป็นสมาธิตามลำดับตั้งแต่นขั้นคณิกาสมาธิอุปจาระสมาธิและอุปอัปปนาสมาธิทั้งสองอย่างเป็นอบายวิธีปฏิบัติเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิด้วยกันทั้งนั้น จทมุ่งหมายอยู่ที่สมาธิคือความสงบจิตบริกรรมก็ทำจิตให้สงบมีวิตกวิจารปีติสุกเกับขตาการพิจารณาก็ทำให้จิตมีสมาธิประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุเอกับขตาไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกันบางครั้งเราเกิดความเห็นขัดแย้ง ถ้เาเราไม่สามารถที่จะเอาความจริงมาประชันกันหรือมาเปรียบมาเทียบมาวัดกันที่เราเป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่าในเมื่อเจอหน้ากันเข้าค้อนหนึ่งภาวนาเป็นอีกค้อนหนึ่งภาวนาไม่เป็นก็เป็นเหตุให้ขัดกันถ้าหากว่าไม่เป็นกันทั้งสองฝ่าย ก็ยิ่งเป็นเหตุให้ขัดกันยิ่งขึง้นถ้าหากว่าตางฝายต่างเป็นต่างรู้ต่างเห็นตามความเป็นจริงไม่มีอะไรที่จะขัดกันในประวัติศาสตร์รพร,ระพุทธศาสนามีไหมพระพุทธเจ้าพระอรหันต์รหันทั้งหลายถกเถียงกันเรื่องการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นขอให้สายทุชนทั้งหลาย เพิ่งทำความเข้าใจว่าวิธีการปฏิบัติธรรมทุกแบบทุกอย่างทุกฉบับมีจุดประสงค์อยู่ตรงที่ว่าทำจิตให้มีสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตให้เกิดสติปัญญาสามารถที่จะกำหนดรู้สภาวธรรมให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงคืออนิจจงทุกขังอนัตตา และให้รู้ว่าจิตใจของตนเองที่ไปเกี่ยวข้องอยู่กับสภาวะธรรมเหล่านั้นเกิดความสุขและความทุกข์เพราะจิตจะมีการมาตัณหาภาวะมติหาวิภาวะมติหามีความยินดียินร้ายมีความพอใจและไม่พอใจและเพื่อให้เจตรู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นจิตตามกฎของธรรมชาติ แล้วก็มีการปล่อยวางกิเลสซึ่งมีอยู่ในใจิตใจมีโลภโกรธหลงเป็นต้นหรือเพียงแต่ว่าสามารถใช้โลภโกรธหลงไปในทางที่เกิดคุณเกิดประโยชน์ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนอื่นโดยอาศัยหลักศีลเป็นหลักประกันความปลอดภัยผู้เท่าผู้แก่ทั้งหลาย ในเมื่อพูดถึงกิเลสตัณหาแล้วทุกคนรู้สึกว่าเหม็นเบือ่อเหม็นเบื่อเอาจริงๆเริ่มกิเลสแต่เสร็จแล้วขอให้ท่านจงระลึกละย่าลืมว่ากิเลสนั่นแหละเป็นตัวการสำคัญที่กระต้นเตือนจิตของเราให้เกิดความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นกิเลสนั่นแหละเป็นตัวที่มีคุณค่า มีประโยชน์แก่บุคคลผู้มีชีวิตจิตใจเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตีวงของเบเขตของการใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์ได้แก่ศีลห้าขอ้อใครจะโลกโมโทสันทะเยอทยานไปเพียงใดแค่ไหนก็ตามจะทำอะไรลงไปให้นึกถึงศีลห้า สิ่งที่ทำลงไปไม่ละเมิดสีลห้าข้อใดข้อหนึ่งแม้จะเป็นพลังของกิเลสหนุนสงก็าตามอันนั้นเป็นการไม่ผิดศีลและธรรมเราอยากมีเงินเลาะความโลภอยากมีสมบัติเ้าของเพราะความโลภอยากมีอะไรไม่อะไรติปาถาเราะความโลภเราถ้าเยอถ้ายานเพราะอำนาจของตัณหา เราอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเพราะอำนาจของตัณหาแต่เมื่อเราใช้โลภและตัณหาความทะเยอทะยานไม่ให้ผิดหลักศีลและธรรมคือเอาศีลห้าเป็นขอบเขตเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าไม่จ่าไม่ตำหนิขอให้ใช้เล็ให้ถูกต้องรรตามกฎเกณฑ์ที่พระองค์ได้วางเอาไว้หรือได้ตีเส้นตายเอาไว้นักปฏิบัติทั้งหลาย ที่มีใจใจอยากจะปฏิบัติสมาธิภาวนาก็ต้องอากพเพราะอาศัยกิเลสอันนี้แหละเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนเราอยากได้สินเราอยากได้รำเราอยากรู้ทำเห็นทำความอยากทั้งปวงทั้งสิ้นนั่นแหละเป็นอาการของกิเลสเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เราใท้กิเลสปิดตา เราจะทำอะไรอะไรก็ตามต้องขึ้นต้นด้วยศีลห้าศีลห้าเป็นหลักธรรมปรับปรุงตายวาจาแหลาใจของเราให้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์เรามีศีลห้าข้เรามีความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ถ้าหาเวลาใดที่เราทำศีลห้าขาดไปสักข้อหนึ่งเปอร์เซ็นต์แห่งความเป็นมนุษย์ลดหย่อนลงไปเหลืออยู่เพียงแปดสิบเอร์เซ็น เพียงแต่ทำลายศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้นหมดสภาพความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เมื่อเราเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์กายวาจาแลือใจของเราก็ไม่เป็นภาชนะต่อซึ่งคอยจะลองรับคุณงามความดีที่พระพุทธองค์ได้ส่งประทานให้ดังนั้นความมีศีลบริสุทธิ์สะอาดจึงเป็นสิ่งจำเป็น นอกจากเราจะมีศีลแล้วเราต้องมีสัจจะมีสัจจะความจริงใจการปฏิบัติธรรมทางนั้นทางนี้อาศัยสัจจะเป็นเครื่องเป็นหลักสำคัญพระพิสุสงฆ์ที่ท่านแสดงอาบัตหรือปลงอาบัตเป็นการประกาศสัจจะธรรมความจริงที่ตนได้ละเมิดล่วงเกินโดยไม่ปิดบัง เพื่อบำรุงสัจธรรมซึ่งกำลังจะป่อตัวขึ้นภายในจิตให้มีพลังเพิ่มขึ้นทุกทีทุกทีเป็นสัจจะปารมีแล้วก็เป็นสัจจะอุปปารมีเป็นสัจจะปรมถบารมีสัจจะบารมีคือสัจจะที่เราตั้งใจไว้ว่าจะทำสิ่งน,นี้สิ่งน,นี้ แล้วเราก็ยังมีความตั้งใจควบคุมให้ความรู้สึกของเรามีสัจจะโดยสติปัญญาเรียกว่าสัจจะปารามีแต่สาท้าสัจจะของเราเองเป็นไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราจะตั้งใจก็มีสัจจะไม่ตั้งใจก็มีสัจจะสัจจะของเรากลายเป็นสัจจะอุปปารามี ถ้าสัจจะของเรามีความละเอียดจริงขึ้นไปกว่านั้นเป็นศัจจะความจริงใจที่แน่นอนเป็นศัจจะที่ไม่กลับกราะเราตั้งใจจะรักพระพุทธเจ้าเราก็มีความรักอย่างแท้จริงเราตั้งใจจะเชื่อคุณธรรมของพระพุทธเจ้าก็เชื่ออย่างจริงจังเชื่อว่าบนมีบาปมี ในเมื่อเชื่อลงไปแล้วมันเป็นความจริงใจที่เชื่อโดยอัตโนมัติเป็นความเชื่อที่ไม่สามารถที่จะถอนกลับคืนมาเป็นความไม่เชื่อได้สัจจาในตอนนี้ของเราเป็นสัสัจารปร,าารมัาถารมีเมื่อเรามีสาจาัจจะเป็นปรมัาถารมีเราก็มีคุณธรรมเป็นเครื่องเสื้อคุณอดหนดให้จิตของเรามีศีลคือตัวปกติที่ปรากฏอยู่ภายในจิต เมื่อจิตของเรามีความเป็นปกติมีสัจธรรมเป็นผู้ของจิตอยู่ตลอดเวลาจิตนิ่งจิตสว่างจิตูลจิตตื่นจิตเบิกบานมีความรู้สึกสำนึกผิดทอดทั่วดีอยู่ภายในจิตโดยอัตโนมัติซึ่งปราศจากเจตนาสัญญาใดๆทั้งสิน้นแต่หากกลายเป็นความเป็นเองโดยปกติของจิต หรือธรรมชาติของศีลซึ่งปรากฏชัดในจิตของเราเมื่อศีปลปรากฏชัดในจิตของเราตัวปกติจิตก็เด่นชัดขึ้นเพราะตัวปกตินั่นแหละคือตัวศีลปกติที่ไม่กลับกรอบเปลี่ยนแปลงเป็นสัจธรรมคือสัจความจริงใจเมื่อเรามีศีลมีสัจจิตของเราก็กลายเป็นสุด เพียงแต่โลอยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียวสิ่งใดทั้งปรากฏการขึ้นภายในจิตจิตเข้าย่อมรู้รู้โดยอัตโนมัติโลยอย่างมีสติตสัมปชัญญะร้อมทุกขณะจิตเมื่อจิตมีสุตาการสดับตรับฟังความเคลื่อนไหวแต่ความเป็นของตัวเองอยู่ตลอดเวลาจิตดวงนี้ก็มีอารมณ์เป็นสิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งละล็กของสติ สติของผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาไปตั้งมั่นลงที่อารมณ์ที่เกิดดับจูกับจิตภายในจิตของเราเองตัวสติก็พร้อมที่จะเป็นอัตโนมัติทำหน้าที่ของตัวไปเองโดยปราศจากสัญญาเจตนาเพราะอาศัยความรู้ความคิดที่เกิดขึ้นภายในจิตเองนั่นแหละและมีสติรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดที่เกิดดับจู่ภายในจิต เพียงปลายเป็นตัวปัญญาในเมื่อตัวปัญญาปรากฏดเด่นชัดขึ้นตัวสติก็ปรากฏเด่นชัดขึ้นปัญญากับสติวิ่งตามพันกันย่างไม่ลดละไม่ลดลาวาสอ์พอจิตปัญญาตัวปัญญาเกิดขึ้นสติทำหน้าที่รู้อะไรเกิดขึ้นสติทำหน้าที่รู้เพียงแต่มีสติรู้ดูกับอารมณ์ที่เกิดดับ,บตัดติตเท่านั้น สิ่งที่เกิดจับกับจิตนั้นคือสภาวะธรรมสภาวะธรรมซึ่งมีกฎตายตัวปรากฏการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่เราดูอารมณ์ที่เกิดจากภายในจิตด้วยความมีสติเป็นอัตโนมัติเจตของผู้ภาวนาจะเกิดอนิจจสัญญาคือความสำคัญมั่นหมายว่าสภาวะธรรมที่เกิดจากกับจิตนี้เป็นของไม่เที่ยง เมื่อรู้ว่าสภาวะเป็นของไม่เที่ยงโทษขังค่อความโลภก็ย่อมปรากฏดขึ้นเพราะความไม่เที่ยงนั่นเองสิ่งนี้จึงมีความเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะเขามีความเปลี่ยนแปลงและทนอยู่กับที่ไม่ได้ตลอดเวลานั่นเองเขาจึงไม่เป็นตัวของตัวโยได้ลักษณะที่เกิดขึ้นทรงตัวอยู่แล้วก็สลายตัว พวกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นทรงตัวอยู่แล้วก็สลายตัวใช่กันบ้างเราก็จะได้ความรู้ว่าสภาวะทั้งปวงในจักรวาลนี้ทรงตัวอยู่ทั่วขณะหนึ่งในที่สุดแล้วย่อมสลายตัวในขั้นต้นจิตของเราจะสามารถรู้ อันนี้จังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนฐาตาความไม่เป็นตัวของตัวของสภาวะและอารมณ์ซึ่งเกิดจากปัจจิตาหากว่าจิตของเราประกอบด้วยองค์ขกุวมีศีละความเป็นสุขติมีสัจจะความจริงใจมีสุตตะคอยสะดับตรับฟังดูเหตุการมีปัญญาคือความทิฏฐานเกิดขึ้น จิตของเราก็ย่อมจะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาดังที่กล่าวแล้วเมื่อจิตของเรารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะรมตามความเป็นจริงเมื่อไรทำว่าการละกิเลสเป็นแต่เพียงโวหารซึ่งจิตเขาจะปล่อยวางของเข้าไปเองในเมื่อปล่อยวางไปเช่นั้นจาคะการสละคืินซึ่งกิเลสแต่อารมณ์ย่อมปรากฏขึ้น เมื่อมีการสละกิเลสและอารมณ์จิตของผู้ภาวานาเกิดวิมุตติคือความหลุกพ้นแม้เพียงทั่วขณะหนึ่งขณะจิตเดียวก็ยังมีประโยชน์สำหรับการปฏิบัติถ้าหากไม่เช่นนั้นในบางครั้งบางโอกาสเรามีสติกำหนดรู้สภาวะที่เกิดจักกับจิตอยู่ขณะจิตใจ อวิชชาวิ่งเข้ามาครอบงำเกิดความรู้ไม่จริงขึ้นเจเกิดความยึดในสิ่งที่ตัวเองปรุงแต่งขึ้นมาย่อมเกิดความยินดีเมื่อความยินดีความพอใจบางเกิดขึ้นผู้มีปัญญาย่อมรู้ทันทีว่านี่ตามมาตัิหากำลังจะเล่นงานเราแล้ว ถ้าเกิดความยินร้ายขึ้นผู้มีสติปัญญารู้ทันจะรู้ทันสี่ว่านี่วิภวตัณหากำลังจะเล่นงานเราแล้วเพราะความยินดีและความไม่ยินดีเป็นสมุทฐานให้เกิดกามมาตัณห,าว,า,วหา,าวิภวะตัณหาถ้าหากว่าเจตของผู้ภาวนามีสติไม่รู้ทันหรือปัญญาไม่เร็ววิชาไม่เกิด ไปหลงยศความเยินดีเิ็นายทั้งสองอย่างก็กลายเป็นภาวะตันหาเมื่อจิตของเรามีตัวตันหาคือกามกาะะตันหาภาว,วะตันหาวิภาวะตันหาอยู่พร้อมมีหรือทุกจะไม่เกิดขึ้นในจิตนอกจากทุกจะเกิดขึ้นในจิตแล้วยังมีสุขเกิดขึ้นด้วยในบางครั้งบางโอกาสอารมณ์ทำให้เรารู้สึก เป็นสุขใจในบางครั้งทำให้เกิดกข์ใจในเมื่อเกิดโท์ใจสุกใจพวกมีสติปัญญาภาวนาได้สติหรือได้อุบายแล้วเขาจะเกิดวิชาความรู้แจ้งขึ้นมาทันทีว่านี่คือทุกคริยสัต์เกิดขึ้นกับจิตของเราพวกอริยสัจนี้ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และทุกอริยสัตว์นี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ก่อนใครทั้งหมดเมื่อเขารู้แจ้งเห็นจริงอย่างนี้แม้ว่าทุกจะยังไม่ดับไปภายในจิตก็ตามเขาจะไม่มีการข้อถอยสติจะทำหน้าที่เองโดยอัตโนมัติดูทุกเรื่อยไป ในเมื่อมันทุกข์ถึงที่สุดแล้วทุกข์มันก็ดับไปเองโศกถึงที่สุดแล้วโศกมันก็ดับไปเองในเมื่อโศกและทุกข์ดับลองไปแล้วอะไรจะปรากฏขึ้นนี่โลธะือความดับทำไมจึงดับเพราะติดรู้แจ้งเห็นจริงไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้าย เมื่อไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายจิตก็ไม่ไม่มีความตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาเจตจะย้อนกลับมาตั้งอยู่ในความเป็นปกติมีสัจจะมีศีลมีสัจจะมีสตกมีปัญญาแล้วก็มีจาพระมีวิมุต มีความหลุดพ้นตามขั้นตอนหรือแล้วแต่พลังจิตจะปฏิวัติตนให้เป็นไป